168 รวยทั้งชาติ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เบอร์นี้ในมุมมองของเรานะคะ เรามองอย่างนี้นะ 16เนี่ยมันเป็นเลขของ ความคิดรอบคอบ การวางแผนในการ ที่จะใช้ชีวิตหรือใช้เงินที่ดีนะ ผู้หญิงบางคนก็ไม่เหมาะกับเลขนี้นะ เพราะมันจะทำให้เราแบบขึ้นคาน แต่ 68 เนี่ย 6886 จะเป็นเลขเกี่ยวกับ ความลุ่มหลง ความสวยงาม ความทะเยอทะยาน ความที่ได้อะไรมาแบบ ค่อนข้างที่จะได้มาง่าย ได้มาง่ายด้วยแรงพิศวาสด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเลข6อ่ะมันเป็นเลขของความสวยงามไงคะ เป็นเลขของ ศิลปะ เป็นเลขความสวยงามเสน่ห์เงินทอง เลข8จะเป็นเลขใจใหญ่ ลุ่มหลงใจร้อนนักเลงทะเยอทะยานเจ้าเล่ห์ สองเลขนี้มาติดกันมันก็กลายเป็น ความลุ่มหลงในเงินทอง ลุ่มหลงในความสวยงาม เนี่ยบางทีมิติอีกมิติหนึ่งของเลขเนี้ยมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่พอเราอยากได้อะไรเนี่ย เราทุ่มเทไง เราทุ่มเทหมดหน้าตักอย่างเงี้ย บางทีมันกลายเป็น ความทะเยอทะยานที่เกินเหตุ ไอ้ความทะเยอทะยานเกินเหตุเนี่ยมันอาจจะพาเราไปทำในเรื่องที่เสื่อมเสียก็ได้ถูกไหมหรือเป็นเรื่องที่อาจจะผิดกฎหมายก็ได้หรือผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างก็ได้เพราะว่า มันไม่ค่อยมีกรอบนะเลข8เขาจะไม่มีกรอบกับไม่มีกฎเกณฑ์กับอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ ค่อนข้างที่จะแรงกว่าเลขเสน่ห์ทุกเลขเลย มันแรงอะแต่ว่าพอมี16เนี่ย16มันเป็นเลขของความคิดละเอียดรอบคอบเนาะ การวางแผนที่ดีทีนี้มาพูดในส่วนของเรื่องเงินเลย คือเขาทีนี้พอเรามีการเราอยากได้สมมติว่ามันใช้ดีนะสำหรับคนที่อยากเอาไปตั้งตัวเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะว่า เราอยากที่จะหาเงินในจำนวนที่เป็นก้อน เดือนนึงเราอยากได้ 200,000 อย่างเงี้ย เลขอื่นอาจจะเริ่มทีละเล็กๆเริ่มทีละเล็กๆเริ่มทีละเล็กๆแต่168เนี่ยมันจะทำให้พลังงานความคิดเราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องที่ว่า ฉันจะวางแผนหาเงินยังไงให้ได้เงินก้อนนี้ภายในเวลาเท่านี้ แล้วมันอาจจะทำได้เพราะเลข8มันไม่มีกรอบมันไม่มีกรอบ แบบฉัน มันไม่มีกรอบหยุดยั้งอะไรเลยอ่ะ เลข8มันจะเป็นเลขที่ทะเยอทะยานเก่งอ่ะมันจะพาเลข6116เนี่ยแบบ วิ่งเลยทีเนี้ยอ่ะ อย่างคนอื่นน่ะอ่ะฉันตั้งเป้าหมายว่าฉันจะซื้อบ้าน มันกี่ปีก็ไม่รู้ถูกไหมมันต้องมีเงินเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแต่168เฮ้ยฉันอยากได้บ้านภายใน3เดือนว่ะ4เดือนว่ะ พุ่งเลยนะทำทุกวิถีทางเลยนะ อาจจะได้ด้วยความเมตตาพิศวาสก็ได้เพราะว่ามันมีเลขเสน่ห์แบบความลุ่มหลงเข้ามาด้วย แต่มันก็ดีเรื่องเงินไงแต่ใช้ระยะสั้นดีกว่านะคิดว่าใช้ระยะสั้นดีกว่าเพราะว่า คนเข้ามามันไม่น่าจะจริงใจอ่ะ หรือถ้าจริงใจก็อาจจะลุ่มหลงเราเกินไปจน เข้าใจคำว่าความลุ่มหลงไหมคะ เขาอาจจะรักเรามากจนมาบีบบังคับในเรื่องอื่นในชีวิตเรา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี มันอาจจะเป็นความรักที่แบบ เราอยากได้เราก็ต้องยอมเขาอะไรประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องพิศวาสเสมอไป มันอาจจะเป็นเรื่องของการหาเงินมาลงทุน การมีหัวคิดโฟกัสว่าจะวางแผนยังไงดีที่จะได้เงินก้อนนี้มาในจำนวนนี้ ซึ่งมันก็เป็นอีกมุมนึงก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เขาถึงบอกว่ามันเป็นเลขรวยทั้งชาติไง168 ก็เลยค่อนข้างที่จะมีราคารองลงมาจาก 789 หน่อย แต่มันก็ยังไม่ถือว่าเป็นเลขไม่ได้ดีที่สุด แล้วก็ ระวังว่าอย่าไปติดเลขเสียด้วย เพราะว่า มันก็แรงอะ อะไรแรงๆก็อย่าไปติดเลขเสีย ติดเลขเสียมันก็พังพินาศหมดเลย จากจะดีก็แบบแย่ เพราะว่ายังไงก็มี68น่ะ ต่อให้เราคิดละเอียดแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเวลาเราอยากได้อะไรเราก็ต้องเอาให้ได้ ประมาณนั้น เช่น โอ้กระเป๋าใบละ 200,000 ซื้อเลย อยากได้ ก็ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังเลยแหละ แต่ว่าถามว่าเขาหาเงินได้ไหมก็หาได้ไง นั่นแหละ เรามองว่ามันไม่ใช่เลขที่แย่ขนาดนั้นหรอก แต่ว่า ใช้ในระยะสั้นดีกว่า เหมาะสำหรับคนสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังจะตั้งเนื้อตั้งตัว มันจะทำให้เราแบบคิดออกว่าแบบเราจะวางแผนยังไง เพื่อที่จะได้เงินก้อน เลข8มันไม่หาเงินก้อนเล็กๆอยู่แล้ว เลข8นี่คืออะไรก็ต้องใหญ่ อะไรก็ต้องเยอะไว้ก่อน เพราะเลข8ในตามตำรานี่เขาถือว่าเป็นเลขพระราหู เป็นเลขเศรษฐีนะ พระราหูท่านเป็นเศรษฐีนะ ทำอะไรไม่เอาเล็กๆนะจ๊ะ ทำอะไรเอาใหญ่อย่างเดียว เนี่ย มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการ สร้างเนื้อสร้างตัวในระยะเวลาที่ไม่นานเท่าไหร่ นั่นแหละ โอเค ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าต้องดูด้วยว่าติดกับเลขอะไรนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตาม IG นะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะ เข้าตรงไหนได้ก็เข้า เดี๋ยวแปะไว้ให้ ขอบคุณที่ฟังจบนะคะ